ไอ้ทวนทวนดูขึว่าเอียนโอ้มเมนเนอะงูแห่งมันตากไว้โอเคนี่เคริงตากตาก,กว่านผู้สมงามขนาด้โอ้โอ้ที่เป็นอาหารหน่อยหน่อยเออนี่ปลาขาวอาหารบานน้านนาเต็มปลาขาวเลยบริษย์จะกี่นี่อาหารบันนี้ <c oughs> สบายดีท่านผู้ชมอยู่กับส่องพงเสนาลมีนนี้จิาพาท่านผู้ชมมายำให้ยำหน้าพระเนาะสมภาพบรรยากาศอยู่ที่บ้านนาคามมันคุคนคำแข,ข่งขมวนเนาะไปไซด์เออเอาเครื่องเออเอาเครื่องอเองอเ ในคนกําลังไตออกมาเอาเครื่องทำบุษมม์มาแต่ท้งหน้าพูดพูนอนหน้าจะสิพาไปบึงเที่ยงไ้เที่ยงหน้าบ้านเหาเห็นเขางามเลยเสืออ่อนเว้บึงแล้วเอาเครื่องอยู่ท้งหน้าแค้มหน้าเออแคมทางผู้ไรจีบเที่ยงฮะผู้ไรจีบเที่ยงบุญพีเพื่อนอ่ะเออไปหน้าตอนบุญละทำครัวเพื่อเอาไม้มให้ครัวกายไปเนาะทางไป มันเที่ยงตัวนั้นพุ่นน่ะไปชมเที่ยงตัวนั้นแม่ใต้ขัวโอ้บ่ตกบ่เออส่งสิตกสิเงียบๆไปนี่ตายบ่นี่ตายบ่ ้ำขนาดนี้องโซงนาเขียวดีนน้เดินหญาเดินหญาเพื่อเลี้ยงง่าสำมนี่งัวโอ้งะนะงวตัวใหญ่ขนาด นอนฝอน้าพบนี่หักขนาดเลยบรรยากาศอันนี้ตากยังอยู่ครึ่งนี่ป้าโอ้ได้ครึ่งตากกว่าทำผู้ชมงามขนาดนั้นโอ้เห็ดเลยทหารน,นิหน่อยเออนี่ปลาขาวปลาขาวเก็บน้ำหวยนี่บ่อเออสอนน้ำหวยน้องนองมาตากไว้เห็ดแห้งตำเจียวตำป่นกินเสียกันนะลงไปเห็ดตอนนี่น เวลาผึ่งกลับเอาว่ามีแหงอีกมีเหงมีมองเวลาคันด่ายพันเงื่อนไวน้นี่เวลาเพิ่งมู่เพันเจะเงืง่อนคันด่ายยันยันม้าขึน้นเวลาค้นมอยู่เงื่อนคันด่เวลาคนมากอะงับพวกนี้นะโอ้มีกล่องตารางนี่มันไว้ฟืน้นโอ้เคนขวบกำลงังดังไฟแล้วก็จะกำลังแตงกินเนาะ ข้างมอยจะขอเพิ่มลงประเหตในตอนเฮลีน้ำกันซอยฟัวกันนะจะน่าจะมาบึงนะคนันงามบรรยากาศทองทุ่งนาวันนี้แดดดีทาำสมเห็นเมฆเป็นก่อนปุยขาวๆอยู่เขากระโดดเขียวขนาดขนยกสูงนะยกสูงนะได้ขนาด ยังไปบงเ็ดตอนเฮลีอยู่หวยไปตามขนาสูงฝาีกเป็นหน้าหนาสูงขนาท่านผู้ชมเห็ดป่านขันไหมนะขักขนาดด้มื่อนี้เป็นสวนมันตุนมันจำลังฝาขนาบนนี้สวนมันตุ่นฝาขนนี้ก็เป็นหนก็สี่นีป่าลายนาะ ปลาไหลได้ปีนี่เห็ดตองเออมีอะพอก็มาเห็ดซอยด้วยผสมเรียกว่าอะไรวะเห็ดตองเออเนี่ยจะทงลงไปคุณปลามันลงไปจะไปอยู่ทงไปเนาะน้ำไหลแห้งตรงเล็กเปล่งไมีใครหินหน่อยเนาะเออมิเตะมีเตะแยงก็ใส่ซืีอเนาะอันนี้มันคือว่าเห็ดกอไปเรียบร้อยละเออคือได้เดือนเก่าเดือนชิปเดืนน้ำปลาลงเนาะ อืมไล่เห้งกันเลยรพัดใบเขาทรรส้มรูกกลังพัดใบเขาเคียวง,งามอ่อนไปจำลมมารูมาแห้งเลยขอเขาอินอินปตาจลมเปตอนเฮดรีมาเลยทำส้ม กลับหอดเทียงเลยคันได้พันงับนีปเนาะเมื่อกี้เพิ่นเอาเื้องไว้คือเพันส้มเทียงไปเ่าประสบมีคันใด้เกินไปนี่โอ้คเว้ยปูแปน้นสวัสดีเซว่ดีเอ่อมีน้ำเย็นกินเนาะเออใสก่กตี้ไว้กินน้ำเย็นพิ่นมัดไปแป้งลีแปง้แปงต่อนไปอันนี้เคลื่อนขั้วโอ้บนนอนเพันค่ะกันเลยมีอูพอมี วิวผูกอ,อูไว้นอนนอนเย็นเนะคักขักเลยมัขึ้นมานเย็นเลยนะเย็นละวอได้เอาอันนั้นก็ลงอ่ฝนตกจะเอาผ่าก,กังลงเน,ะน,นาะเนี่ยฝนประตูก็คือผ่าก้นนี่ล่มหลวงดีเย็นสบายเศร้าหนะหาน้งเข้มหน้านี่พ <c oughs> อดีน้อนสารนไว้เนี่ยนคอกขาแกมี เดี๋บนสารเพืนเน่อนนำ้ำใส่ทังไว้ะไปใส่เดี๋ยวไปกันเป็นทรงหน้าพูดเขาเคี้ยวอยู่พื่อนน้ำมีกระตามีกระบุงอันนี้ยังกระโตกเพืน่นหมอกะหอยเป็นแก้วอยู่โอ้โหนี่ยมอนหิงเพ,พื่นปีกปลายก็มีไปแหงไปแหงเอาไปได้หิงเนาะตุ่มเนี้ยนี่ เออกำลังต้มนหมเออตอนฮลงไปเห็นนต้มอยู่มงต้มตี ok ๋นอยู่นาะเออเนี่เออกตมน้หม่มาจัเจียวครกลังซุมไฟไฟมันอ่อนเลยเนาะนี่คกมีสากอีกี่ทานไรเขากินคนนี่ทิพยขอบงใหญ่เลยการฮอนเองมื้เนาะ มาเพื okay. mm ่อนลักกัดมากัดกระต่ายเออโอ้มาตัวเองว่ากัดมาตัวเองมั่งแล้วบอสมากัดกระต่ายผสมผู้ดีผู้เสียวไม่เห็นจะกินมาครัวอบอืมกระต่ายผสมมากัดกระต่ายเสียมาอบกินอกินอยู่เทียงหนาคักเลยบรรยากาศเทียงหนาอืฮัลโหา นอนน,นี่ประจําเลยเนาะเออนอนแต่แต่อันหาาวานกาของก๋อเออใน่ว,กว,าากวนกาเกี่ยวเขาพฝนจังกระบริเมืเออ่อเลยเกี่ยวเขาแล้วพนอะไรจิงจังเออเกี่ยวเขาแล้วพคนน่ะอันนั้นแล้วย่าแรงบรดหนอนปะบ่กุนมันอีกพคนละเออกุนมันเจอมันนอ,นนอนอีกอ,อืมนี่เพื่อกงเห็ดกินนะ อยู่ทังเที่ยงหน้าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุม่มอีเสียงกระดิ่งงอติ้งกังกังอันนี้มันเฮเนลนเนาะเฮไหวหวานน้ำนองน้ำหนาเขนได้เดี๋ยวเราไปลุม่มโอ้โหงอเต็มเดินเลยอะไรกันอันนี้ปอเนี่ยนี่ปอเนยงเออปอเนยงนี่ว่าปอเข่า,ขาโอ้ทั้งประแดกเตรียม <c oughs> <c oughs> ทั้งทั้งประแดกคนนี้ <c oughs> มึงใหญ่เลยเรื่อง อืมหน้าทีนี่เด้อืมวปลดน่อยมันตัวนอยุ่นะางเ็ดได้โอ้ประเดี๋ยวเฮ็ดเองด้หน่อยเนาะโอ้ประเดี๋ยวมันเฮ็ดเองเครื่องค้งปลด่อยวะปดหน่อยปลัแงปลขาโอ้หอมไปกูดอเด้เนาะเอุดขัวขาผมซอบก็ตายเาหน่งไมแล้วทั้งขาหน่งไม้ก็บื้เนาะ ลาอยู่เนาะอยู่แคมแขมหวยนาะเห็นลายอยู่เน,ะนะายยนะไหมวัไปแถวนั้นมาเศร้าเลยดิมีนัออนอยู่บนนอนันสบายนอนเทียนน่ะบรรยากาศลมเย็นสบายดิมาร้ายบรรยากาศเปน็นน้าเล่ากกไปนี่หละนเียนน,นั้นนายับสุกนะ น้อใหม่ฟุ้ซุกเลยท่ามเลยไอ้ทวนท,วนทวนุนอยู่จุ่มน้องใหม่เต็มหมอ้มนะอนท่านผู้ชมจํบเช่าเนาะเจ่กปปีอืเอ,อเจ่ปลาเนี่ยแะเออเ่าปลาเ่วกปิคเน้อใหม่สุด,สดเก็บมาจากไหลจากน้าขืนมาพ่นเตะต,ตะเกียงท่านผู้ชมนี ไอตะเกียงหน่อยอน,น้ำมันใส่เนาะน้ำมันใส่เลมีใส่ขึ้นมาขึ้นมาใส่ตะเกียงนี่โอ้คักคักคักบรรยากาศกันขึ้นแห่งสีคักเนาะใส่ตะเกียงเสียงที่พี่พีอันนี้ไม่กระปุกยังเ,เาขาเขาวโน้ไม่ไชมอืมโน้ไม่ชมไม่เห็นใสเกลี่ยน้ำขวดน้ำหวานนี่ได้ทำสมเ,ออเต็มเลยเนาะสามสีเนาะโน้ไม่สมกินยำ อย่งเกี่ยวเขาพอนะ่ะอย่งเสปูเสปลาเสกุ้งอย่งสิกุ้งเสปูนี่ครับเลยน่ามีสุมหลวกเลยโอ้กระต่ายลวกเลยนี่คือกำลังลวกกระต่าย โอ้ตูบุกใหญ่เ <ừ> ลยเนาะลูกคนให้เลยมือลกเลยว่ากำลังลกคนก็ตาย นอนใหม่ไปอืมนอหมก็ใหญขนาดุ้สมนี่เคมหวยนี่นะบึดนาะเขาจะกินนอใหม่นะบึดนอยังกยังบมีแต่นอลานอนนั่นก็ไปเลอยู่รงหน้าห้อยลายขนาดเลยหอยแต่ลห้อยสิรีหนามาเก็บหอยแถวนั้นมากินข้าวพอดีอืม มันละลายแล้วก็เป็นเวอร์เป็นเวอร์อย่างนั้นหอยกินหอยเราเก็บมาต้มกินปูปีหน้านี่ยก็ไปได้หอยมีหอยปีนี้เรานำทวงสองเขื่อนละน้ำท่วงมาถึงเลยนะเออหัวหน้านี่ยก็ลวดกองกลางนี่ก็โอ้อันนั้นได้โอ้ท่วมหมดทีนะหดกองตารางเลยแล้วมีหอยลายปีนี้ปูปี้เราบ่มีมีอยู่ดำสองสามนุ่ยนี่แหะปีนี้เราลายเราบอกกัดเข้าวเก็ เอานห้น้ำนำเนาะน้ำํำถั่วเลยมานำนำอันนี้คนกำลังเห็ดอบกระต่ายทำทรงอตายนน่ะอ,อบกระต่ายกระต่ายเห็ดอบใส่หาสมุนไพรเนะอบกระต่ายใส่มใส,ม,สมุนไพนะร เออผมเคยยินเสือเลยงอปุตายตายเรียกมารับเออเออไม่ละคอยเห็นกินยาจม่านมามากัดตายเพคนเองมากัดเอามาเห็ดอบกินเพห็นว่าจุดเทียมหน้าขัดกันนะตายผู้หญิงเสือหนึงหิงป่ากันี่โอ้โหอันนี้แม่งนี่งูโอ้งูอ่าบิดเตะมีแต่งูว่าผสมศพนี่ขึ้นว่าเอียน้ำไม่แมนาะ งูแหงมตากไว้โอ้กินไว้เกี่ยวเราอันนี้โอ้โหขัดกันนันตากงูแหงไว้เกี่ยวเราทั้งสมโอ้เรานางออกบุดนี่นี่จรงูเท่านั้นินอะไรเป็นอยังโอ้กากินวัตถุผสมงูแหงไว้วไปเกี่ยวเราอะไเอองูอาจจะได้หวยนะงูป่าเนาะอืมอืมโอ้พีต่อนามเยอะ ต่อน้ำสมุนไพรวันนี้ยาน้ำยาบ่เออตมอ้ม,ตมน้ำน้ำกินแล้วจุดเทียนามา <laughs> ตัวหนาวกินเนาะคากเลยเออน้ำต้มกิน,นเถอธรรมชาติ์ตะกี้ตะกอนก็ไม่ได้กินน้ำต้มแล้วทมมู้ชมอืมอืมบรรยากาศสานพนเนี่เดี๋ยวไปกันเป็นทงหน้าบดเนาะมากำลังสอกกินอยู่นี้รุมกิพนพลพลกระต่ายเมาหน่อยกินพลกระต่ายนี่ยำ หอมคุ้นๆมาอันนี้ปลุกคั้งไว้เลยคั้งเสขููเลยเคงไววเออเออนี่อันนี้ปลาไหลนะผลอืมเออนี่กำลังกำลังปลากำลังลืมไหญ่กลังมทงปาหมนปลามเาปลาลงดีจากสิมมาไทยอีกทีหนึ่งอเสียงนเออเราข้าวเราปีปลาพวกขักเลย เคื่อคัก่องเลยบรรยากาศเที่ยงหน้าสวนนาารรค์บรรณาธิบดีท้องฟ้าปวดปงดีทีเสียงกบเสียงเขียดเสียงกริ่งงวัวกริ่งขวายมูมิเสียงเนือื่นอ่ะเนาะเสียงธรรมศาสตร์นี่ยมวนไปธรรมศานะมสตร์งาเสียงโลดเสียงยนต์เงีง้ยนะเสียงกระดิ่งน้นงงนอยกระดิ่งใหญ่เข่งเข่ง <laughs> เออมาเน้นหน่อยเนาะขักขักขักผ้ากางนี่ย่ยงกางเวียนีกู่ขึ้นเนาะเออเออปรตแล้วลงเออแม่นะโอ้ขักักยังไงยังไงก็เสีแอมบ่เลยมันอับเนาะโอ้เห็นลงลงนี่รับอ่าเนมงก็คืนมากระลมผัดเย็นเย็นสบายซาหนาเนาะเออเอานดท่าบ่อนเนมาได้ ก็ได้หละครับมักบรรยากาศนี่นะรุ่มรวงดีหม้อห่อนม้ห่าใส่พัดลมกันเลยเนาะมีแต่ลมผัดพัดลมมือถือมือถือมาพี่ัดเนาะโอ้อยู่ไป็ธรรมาสตร์คลรเสียงกบห้องยามคืนเนาะฝนตกเลยเงวยอยายเนาะโอ้ลรายคลรายห้าอย่างบรรยากาศนี่เทียงให้เทียงหน้าสวรรค์บรนหน้าแท้เลยเนาะคลักรัย มันอยู่สวงามโอ้ในเขากินผัดแตงมาเตรียมแล้วท่านผู้ชมีมุกปลาหน่อยยังเนาะมกปลาหน่อยตัวมุกเสบียตองตัวเหนียวซ้อนนั่นอยู่ไหนวะมันลงตอนะโอลงตอนะเออมุกปลาตุ่มน้ำใหม่ยังอันนี้เนาะอบกระต่ายกินอยู่เที่ยงหน้าสุดยอดเลยท่านผู้ชม ปิงปูปิงปลาเนาะหาน้ำไหหน่าเนี่ยบดอพอไดิกลินพอด้กินปูปลากุ้งเขียนยังน,ยนี่น,โ,นอโอ้โหในปกด็ด้อยโอ้ะะอันนี้มา,มาได้จิงปาเลกินยูเทียงหน้าท่านผะ <c oughs> ู้ชมบรรยากาศสุดยอดเลยโอ้ปิงปลาดุกโอ้ปลาดุกหน้ายเนาะโอ้ตอนนี้ไงนี่ยโอ้โปลาดุกหน้าคักคักคักงานวันนะ อ,อกกบกระต่ายละอบกระต่ายอบกระต่ายคักๆตาม,ม้ชมโอ้นเ,นเนื้อเป็นข,า,ขาวๆเนาะมันเป็นกระต่ายถึงแห้ว,วกระต่ายเลี้ยงนะกระต่ายเลี้ยงมันกระต่ายปลาเนาะกระต่ายปลาแห้สี่ครั้เลยเนี่ยเนื้อมันหั่นเลยนะเนีาา่ยหั่นนะพ่อข้าวขาวคือคือเนื้อไก่ใช่มาครับชิ้นไก่เออได้ได้เม็นตุ้งๆนะเป็นลูะนะไม่ลบมะ โอ้คักขักบรรยากาศอยู่เที่ยงให้เที่ยงหน้ากินอาหารตามธรรมศาสตร์อืมนี่โอ้เต็มภูเขาเลยเครื่องธรรมศาสตร์เต็มภูเขาเลยนี่โอ้อ่าเสริมๆจุเล่โอ้น้ำมัต้มเก็บอยู่นี่เนาะเก็บหวยเนาะน้ำมันอังไบยังไงอืมนี่วอ้ผู้เองนี่โอ้ หลากหลายอาหารบานนาเต็มภูเขาเลยบริสุทธิ์สกีอยู่นี่อาหารพวกนีื่อตะเกียงรุงเออไม่ตเืีองรุงมีแต่เป็นนัวเนาะม่แดกเป็นนัวเป็นนัวกับบริสุทธิ์มด้เป็นนวก็เป็นนัวสื่อ่นั้นเขาก็เห็ดเอาเขาเ็หดน้าเอาปลากระห่าเอานี่ลูกนาเ้างหลายหลากหลายลู่นาหอมๆเลยจำเจียวเนี่ยมกป่ามกกุ่มอบ เฉียบๆฮัลโหลบันนาะหันบันนาโอ้คลาดไลค์คลาดไลคสุดยอดสุดยอดโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะไปถ่ายยูเซส์หน้าตรงให้ตรงหน้ายูเซส์ถ้า,าประสบติดตามไปได้แล้ว สำหรับมูนี้ขอกเกาคำวา่าสบายดีเนี่ยว่าักลายรูปพัดใบเขาทั้งสุงรูปกันพัดใบเขาเข,ขียวๆงามอ่อนไปตา,ามลไปมารมมาแหงเลย